สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศกันนะครับแจ้งวันหยุดนะครับไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอาวันนี้นะครับ แปลกตานะครับวันนี้นะครับงัว เข้าสนามประมาณ 40% นะครับ งัวหน่อยครับวันนี้นะครับ เข้าหน่อยนะครับแต่ว่าในห้างเวียดนามก็ซื้ออยู่นะครับมาตอนครับไปยางเลาะเบิ่งกันนะ งัวเนื้อใสใหญ่นะครับ สูง150นะครับอ้วนๆนะครับ ในหอยมันเปิดมา35,000นะครับ กินหญ้าดีดีมันเล่มหญ้า <laughs> โอ้นะขาดน้ำเลี้ยงนะครับ งัวหางแม่ลูกเนาะบ่เห็นคนขาย ผู้น้อยในห้างเพิ่นในหอยเพิ่นซื้อกันนะ ให้กัน 8,500 นะครับ หลอดหมื่นนะครับสูง120บวกนะครับ120 125นะครับ แต่ว่าบ่อ้วนปานใดนะครับ มีเนื้ออยู่แต่ว่าบ่อ้วนแล้วนะครับ ผู้น้อยนะครับ สาวท้องแรกเนาะ40,000เปิดมาครับสูง100เกือบ150ดอกนะครับ
สีแจ่มเป็นแจ่ม
แดงดีนะครับสาวท้องแรกครับ40,000ครับแดงดีนะครับ
ใบผมเพิ่น
ขอบหูดำแข้งขาดำ
วันที่ 7เต็ม 4 เดือน
ครับ
สมช็อกโกแลตครับ
ในท้องช็อกโกแลตพี่น้องนะครับ กำลังสิเข้า4 เดือนนะครับ
วันที่7เต็ม4 เดือน
7นะครับ
40,000
โครงสร้างใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่แห่งนะครับ เลื่อยหัวไหล่แอดมินนะครับสูงใหญ่ครับ แข้งขาดีมั้งครับ งัวงามนะครับแดงดีว่าเพิ่งไทยนะ
จับได้สบาย
ครับท้องเลือดนะครับ มันจะ ตื่นสนามนิดหน่อยแต่ว่างัวหูอยู่นะครับจับได้บายได้หมดนะครับ ครับ นมซีนะครับ ครับ นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
เบอร์ 095
095
807
807
5468
5468นะครับสนใจโทรมาสอบถามกันนะงัวงามนะครับแดงๆนะครับ แดงๆใหญ่ๆนะครับ เปิดไว้40,000นะครับ ครับต่อเบิ่งนะครับ
ภายนอกไม่มีตำหนิ
นะครับ เอาประกันตำหนิภายนอกนะครับ ทองกำลังสิเข้า4 เดือนนะครับ ช็อกโกแลตนะครับในท้องนะครับ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะนิ่งนะครับ งัวเข่าแค่ 40% นะค่าไปเกี่ยวเข่านะครับ ยากเนี่ยมือขึ้น นะครับแอดมินกับ นะครับ รถเขาจะไปเกี่ยวมาให้เขาจะมาเทให้ <laughs> รถเกี่ยวมาเกี่ยวให้เรียบร้อยเทเรียบร้อยไปเลยนะครับ แอดมินกับข้าหลับอยู่นะได้ยินแต่เสียงเขาจะมาเทเขานะครับ ตื่นขึ้นมายังมาเช้าเห็นแต่เขากองอยู่นะ <laughs> ครับ รถเกี่ยวกับฝ้าวนะครับรถเกี่ยวกับฝ้าวก็ยากนะรถเกี่ยวนะครับค่ายากนะเพราะว่า นี่ยากเกี่ยวเขานะครับ โอ้นะครับ เพิ่นกับฝ้าวเร่งเอาน้ำมัน มองเกี่ยวเขาเพิ่นนะครับ เพิ่นมาลงมายำแล้วก็เพิ่นก็เทเขาแล้วเพิ่นก็ไปเลยนะครับ มายำแล้วก็ไปเลยนะครับ นะครับแอดมินก็นอนนะครับหลับอยู่นะครับ ได้ยินแต่เสียงตอนเพิ่นว่าเทให้นะครับ สาวน้อยพี่น้องนะครับ FC กำลังตามหาอยู่หลอดหมื่นพี่น้องนะครับสาวน้อยหลอดหมื่นนะครับ
สาวน้อยครับเอา 8,500 ครับ
8,500 สูงประมาณ115บวกนะครับเครื่องดำๆนะครับตัวแดงๆนะครับ ครับส่วงดีๆนะครับหนังดีนะ8,500พี่น้องครับ
ส่งฟรี100 โล
ครับส่งฟรี100 โลพร้อม8,500โอ้ เอาส่งดีนะครับ
ครับลึงยังไงเบิดครับ
แข้งขาดีนะครับ
ลึงเตาได้ครับประมาณแฉะ
นะครับบามันนะครับ
หูน้อยๆสั้นๆกิ๊กๆ
นะครับบามันนะครับ นี่เหลือยักตัวครับมันนี่
เดี๋ยวตัวเดียวนี่แหละครับ
ครับ ใส่เบอร์โทรนะครับ
0827499133
ครับสนใจก็โทรมาสอบถามมันได้พี่น้องครับ ดำนะครับเครื่องดำ
8,500ครับห้องถือๆครับ
8,500นะครับนะครับ
ไม่ถึงหมื่น
ครับหลอดหมื่นนะครับงัวงามครับ วันนี้ นะครับ ในห้อยก็ค่ายากเกี่ยวเขา <laughs> งัวบ่เขา คนซื้อนะครับ คนซื้อก็ยากเกี่ยวเขาคือกันนะครับ ว่าแอดมินใครเนี่ยเราเหลือแต่ตากนะครับ ว่าหน้าบ่หลายนะครับ หน้าบ่หลายนะครับ เมื่อคืน รถเกี่ยวเขาเจ้าเกี่ยวให้แล้วนะครับ นะครับ เขาเจ้าเกี่ยวให้แล้วก็จะมาเทพร้อมเจ้าของหน้านอนหลับอยู่ <laughs> ครับเจ้าของหน้านอนหลับอยู่นะครับเขาเจ้ามาเทนะครับ รถเกี่ยวมาเทเขาให้เรียบร้อยตื่นเช้ามาเห็นแต่กองเขา <laughs> ครับ ว่าดำ จะได้ถามมันนะครับ สาวหน่อยงามๆ คืองามเลยสาวหน่อย บ่เห็นแมว เห็นแต่ลูกบ่เห็นแม่มันงาม เด็กน้อยมันขี้ดื้อ เด็กน้อยมันขี้ดื้อนะ มาแต่ใส่นี่เสือกก็บ่มีครับ เอา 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 เด็กน้อยๆนะครับ หลอดหมื่น
ว้ายบ่มีเลยตัว7,000
<laughs> 9,500สั่น ร้อยสูงประมาณ120นะครับ ว่างามนะครับหนังหนาดี งามนะครับย่นดีนะครับ เมียเพิ่นนะครับ เพิ่นกำลังต่อราคากันเสียว งาม ครับหนังหนาย่นนะครับ โครงสร้างเนื้อดีดีนะครับ
เอาเมซ้ำหนึ่งลูก
นี่แม่ลูกนะ อ่ะมื้อนี้ก็ พอสังเขปนะครับ ส่วนนะครับ 90% เป็นงัวเนื้อนะครับ ในห้อยในห่างกับ นะครับในห้อยก็เน้นมาขายให้ในห่างเนื้อครับเวียดนามโดยเฉพาะเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ค่ายากอยู่นะครับ งัวงามครับนะครับ ผู้ชมกับค่ายากเกี่ยวเขาอยู่นะครับ บรรยากาศกับพ่อเด็กพ่อไปพ่อมานะครับ งัวเนื้อก็ พ่อได้ไปอยู่นะครับสาวน้อยก็มีอยู่นะครับหลอดหมื่นนะครับ ร้อย สูงประมาณ115บวก120นะครับหลอดหมื่นมีอยู่นะครับงัวแม่นะครับ ตัวแดงๆเครื่องดำๆนะครับ ห่างเวียดนามมื้อนี้เวียดนามซื้องัวหลายนะครับ ว่าเอารถมารถ10 ล้อมาสองคันนะครับโอ้งัวมางัวมา ไว้เด็กหน่อยงัวมา เวียดนามให้22,000
แดงแดงเป๊กเลย
นะครับ สูงประมาณ125บวกนะครับแน่นๆ เพิ่นเปิดมา 24,500 นะครับ
ตอนยังไงบังหำในหุ่น นั่นดิ นี่ก็หำเจ้าอยู่
เอา2,000ค่าอ่ะ
3,000ขาดขึ้น
ตอนแรกพ่อขาย
ว่าจะเอา4,500น้ำเหล้าแล้วให้ ขายแล้ว
2,000เท่าไรขายลูกเอาอะไรเอาลูกคัดปนกลูกพอ
ขายไปคนเอา
ขายลูก
4,500 4,500
เอา3,000
3,000ขาดขึ้น
เท่าไรพ่อขาย
4,500
สดไทย ขายแล้วราคาขายกับลูกลูกเป็นพูดหลาย
ซื้อ4,000ขาย4,500
4,000ไม่ได้เท่าไรพ่อขายลูกเอาอะไรเอา
ขาดทุนครับเอา4,300ไปขอ300
นิดลูกพอ
เออซื้อ
35พ่อขายอ่ะ
35ขาดทุน500 35ขาดทุน500แต่จะขึ้น4,300 4,300 แม่เพิ่นถามเพิ่นคนแม่ไป
4,000
4,300
ขายขายไม่ขายไม่ขาย
แต่จะทุน
ไม่โกหกขายจุงมาตรงรถเอาไป
24
ขาดทุนมันบ่ขาดทุนแต่จะทุนซื้อบ่ได้กำไร2300 4,300ได้ขาย4,300
บอกให้200 24,300
ตีเนี่ย
นะครับ 24,200 นะครับ จบ ฉีด
ไปเรียน ขายไหนเนี่ย
จูงมาฝั่งนู้นเลย
อืม ครับ ซื้อนะครับ เวียดซื้อเมื่อทุกอย่างครับ ครับหัวเนื้อก็ขายดีนะครับช่วงนี้นะครับ ได้ขายอยู่นะครับ เวียดนามซื้อนะครับ ในห้างไทยครับซื้อนะครับ อ่ะมื้อนี้บรรยากาศพอไปได้นะครับ